สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับ สวัสดีเช้าวันที่สามสิงหาคม สองห้าหกหก ครับได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับ เช้านี้แดดเปรี้ยงอีกแล้วครับ โอ้เมื่อวานมืดครึ้มทั้งวันแต่เช้ามาวันนี้แดดแรงมากโอเคครับถึงยังไงเราก็ต้องทานกาแฟกันวันนี้น่าจะหลายๆคนน่าจะเริ่มทำงานเป็นวันแรกก็เป็นกำลังใจให้นะครับหลังจากหยุดยาวกันมาโอเคครับเช้านี้เรามาทานกาแฟกันเลยครับผมใช้กาแฟของผาฮีนะครับเพื่อนเอ๋กับเพื่อนต้องไปเที่ยวผาฮีมาแล้วก็เอากาแฟมาฝากกันโอเคครับเราเตรียมเครื่องบดแล้ววันนี้เราจะใช้ดริปเวียดนามนะครับในการดริปกาแฟเดี๋ยวรอน้ำเอิ๊กอ๊ากเดือดสักครู่ นี่ก็ตวงกาแฟกันนะครับ สีได้ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเอิ๊กอ๊ากเดือดสักครู่ครับอ๋อ แหมจะรอได้ยังไงก็ต้องบดกันเลยดีกว่า ก็สวมลงไปแล้วก็บดแหมผิดคิวเล็กน้อยบดกาแฟครับรอน้ำเอิ๊กอ๊ากเดือดสักครู่ เอได้กาแฟแล้วนะครับโอ้ ตอนที่บดอยู่หอมมากเลยครับ ใส่ลงในดริปเวียดนามเราเดี๋ยวรอน้ำเอิ๊กอ๊ากเดือดสักครู่ครับ น้ำเดือดนะครับเราก็บูมกาแฟกันครับ บูมสักสามสิบวินะครับให้กาแฟได้ชุ่มชื้นโอเคหลังจากผ่านไปสามสิบวินะครับก็น้ำหนึ่งกันได้เลย โอ้โห ครีมาฟูฟ่องครับ จัดเต็มเลยดริปเวียดนามเราใส่ให้เต็มแก้วเลยนะครับ โอ้โหหอมสุดครับ เอ๊น้ำสุดท้ายนะครับ หอมมาก โอเค เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรารอกาแฟลงบดแล้วเรามาทานกาแฟกัน หัวกลมชงกาแฟครับกาแฟผาฮีดริปเวียดนามและน้ำเอิ๊กอ๊ากพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับเก๊กนะครับ โอเค เรามาลองทดสอบดูนะครับ อืม หอม นะครับ อ่า มี ขม เล็กน้อย เปรี้ยวปลายๆ ดูแล้ว body จะหนักๆหน่อย โอเคครับ ผาฮี อันนี้เป็นคั่วกลาง ใครสนใจลองหาชมกันดูครับ หาชิมกันดู เรียบร้อยครับ ทานกาแฟยามเช้ากัน สุดยอด